สวัสดีครับอ่ามื้อนี้นะครับพ่อก็มายืนอยู่กับที่ฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาของพ่อยุทธนะครับเนาะอยู่ที่อ่าบ้านยางน้อยครับอำเภอใดครับพี่ตาครับ
อำเภอโกสุมค่ะ
อำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามครับ ตอนนี้เราจะอ่ามาเรียนรู้วิธีการฉีดปลาปลาสลิดนะครับ โดยการใช้ฮอร์โมน ฮอร์โมนอย่างพี่ลูกตาลลูบิแฟกกับโมทิเลียมครับอ่าตอนนี้กำลังมีวิธีการขั้นตอนการฉีดนะครับ อยู่ข้างหลังเขาเนี่ยครับครับเชิญเข้ามาเลยครับ
ให้มันลอยให้มันจมก็พอ
เท่าไดบ้างหัน
มีปลาแม่อยู่เด้
อันนี้ก็คือรอบนี้ก็เป็นปลาตัวผู้แล้วนะครับเนาะ
แม่
ปลาตัวผู้ครับปลาปลาตัวแม่เขาฉีดแล้วอ้าวตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ อันนี้คืออู้ปลาครับเขาดิใส่แบบเขาดิใส่อ่าคู่ลงไปนะครับ คือแบบ ปลาสลิดนี่มันสิไข่เป็นเป็นบอดเนาะครับ มันสิปล่อยบอดตัวผู้มันสิปล่อยบอดนะครับไปไข่บอดปลากัดนะครับ มันสิปล่อยบอดแล้วแบบมันสิตัวแม่อ่าไปไข่ในบอดนั่นเราคือแบบเฮาก็ต้องแบบให้ผู้นี่มันแบบ อ่าเป็นที่เหนี่ยวนำของบอดปลานะครับเนาะ ครับผมมันก็สิมีการให้
บ่เสือบ่เสือ
ออกซิเจนครับ ตีแอร์ปั๊มครับกดเดือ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 ดเลยครับ
เฮ้ยอย่าเฮ็ดกันอย่าเฮ็ดกัน มันเป็นเรื่องดิ เป็นการเป็นงาน
สำหรับตอนนี้นะครับ อ่าอ่าเชิญเชิญมาเมืองท่านนี้ครับ
เป็นการเป็นงานเนี่ย
อันนี้นะครับก็สิเป็นอ่าลูกลูกปลาอ่าปลากระโฮนะครับแล้วพอเราพอพันไว้นะครับเนาะ เต็มเลยครับบอซีเมนต์ครับคุณครับข้างคุณครับมันสีทั้งคุณนะครับ เห็นไหมครับอาทัดมาอีกครับที่เป็นอ่า ปลาหมอครับปลาหมอปลาหมอไทยนะครับ หรือว่าหมอแปลงเพศปลาหมอนี่เขาสิมีอ่าวิธีการแปลงเพศอีกคือว่าปลาหมอตัวแม่นี่มันสิตัวใหญ่กว่าตัวผู้นะครับเขาก็คือแบบเขาต้องการตัวแม่หลายจังซี่เขาก็เลยต้องการที่จะแปลงเพศให้มันเป็นตัวแม่หลายๆตัวแม่ตัวแม่หมดนะครับ เพื่อที่ตลาดต้องการนะครับอ่าปลาหมอนี่มันก็สิเป็นไข่ลอยนะครับไข่ลอยคืออย่างคือไข่ที่มีน้ำมันมากนะครับ มันมีน้ำมันหลายอ่ะผมมีสาธิตกัน อ่าว่าด้วยนี่มันมีหยังครับ ลูกปลามันฟักขึ้นประมาณได้แล้วนะครับเนาะ นี่ครับ นี่คือลูกปลาครับ ยาวๆนี่ครับ ลูกปลาครับ ลูกปลานะครับอ่า นี่มันก็สีมีน้ำมันน้ำหยังไปแล้วครับห้องกับสีมีการให้ออกซิเจนเรื่อยๆครับ ครับยางอีกครับยางอีกครับ อันนี้คือปลานิ่นแปลงเพศครับปลานิ่นแปลงเพศนี่ แบบว่า ปกติปลานิ่นนี่เขาสิบ่ทราบเพศมันเนาะครับ แต่ว่าเขาต้องการปลานิ่นตัวผู้เพราะว่าปลานิ่นตัวผู้ใหญ่ก็ตัวแม่หลายนะครับเขาก็เลยสิต้องการแปลงเพศให้มันเป็นตัวผู้ครับ นี่ครับเครื่องแปลงเพศของเราคือเราแบบเริ่มจากขั้นตอนที่เคาะปากเคาะไข่ออกจากปากคนนี้เลยครับปอปลานิ่นนี่มันไข่อมครับ นี่ครับผม เต็มนี่ครับมันจะมีแบบแบ่งเป็นช่วงหลายๆระยะเพราะฉะนั้นที่ห้องกับเสียงฮอร์โมนกินบานนี่ครับเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะ อ่า จบข่าวครับ